สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel กับรายการใช้ทีมเดียวครับให้ทีมเดียวกันแบบชัดๆแบบนี้ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ครับตรงกับวันเสาร์ที่หกเมษายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันจักรีนะครับ ก็ มีหนึ่งคู่มาฝากเหมือนเช่นเคยครับเป็นคู่ระหว่าง Union Berlin นะครับผมกับ Bayer Leverkusen นะครับ Union Berlin กับ Bayer Leverkusen ก็วันนี้ทีมเยือนครับเลเวอร์คูเซ่นไปเยือนก็จริงแต่เหนือกว่าเจ้าถิ่นหนึ่งสเต็ปถ้วนครับก็ยังเชื่อว่าทีมที่โกงความตายเก่งๆอย่างเลเวอร์คูเซ่นจะชนะได้แน่ๆหนึ่งดอก นะครับ รอดอกที่สองนั่นเองว่าจะมาไหมมีสิทธิชนะขาดได้มากกว่าหนึ่งประตูด้วยซ้ำนะครับผมคือพูดง่ายๆหนึ่งประตูยังไงยืนพื้นแน่ดูแล้วไม่น่าพลาดเพราะว่า Union Berlin ไม่เก่งเหมือน ฤดูกาลที่แล้วนะครับฟอร์มตกลงไปเยอะมากๆถ้าจะหนีตายด้วยซ้ำช่วงแรกๆจะตกชั้นเอานะครับลงไปถึง อันดับสุดท้ายของตารางเป็นบ๊วยมาแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ drop ลงไปเยอะมากครับดูแล้วเลเวอร์มาตรฐานสูงขนาดนี้ ไม่แพ้ใครเลยด้วยซ้ำ นะครับผมไร้พ่ายอยู่ในฤดูกาลนี้นะครับแถมได้รับความมั่นใจมาอีกเมื่อกลางสัปดาห์หลังจากที่ผ่าน เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับผมเดฟเบโพคาด้วยการถล่มดุสเซลดอร์ฟถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นถล่มโฟร์ตูน่าดุสเซลดอร์ฟมาถึงสี่ประตูต่อศูนย์ เข้าไปชิงกับปีศาจแดงอย่างเบเซนแบกไกเซอร์สเลาเทิร์นนะครับผม ก็ดูแล้วมั่นใจขนาดนี้ มันจะใครอะครับมันก็ต้องในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น อยู่แล้วครับผมยังไงก็รอลุ้นกันได้นะครับเมื่อวันนี้ว่าผลประกอบการจะเป็นอย่างไรนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้พบกันกับเช่นทีเดียวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาไปก่อนชุดนี้ทุกท่านนะครับ สุขสันต์ long weekend นะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย